สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พลังเงียบแล้วก็ FC ทั่วโลกเลยค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ โอ้เมื่อวานเลขเล่าเนาะ
เมื่อวานนี่ป๊าดได้พินมาค่ะพี่น้องขานี่ได้พินมาบัดที่นี่เลขท้ายมันลงท้ายด้วย649เนาะเนี่ย
มาเบิ่ง เอา
649เด้บ่เห็นดอกมั้ง
เอาเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวให้เบิ่ง
เนี่ย 649 FC ทุกท่านที่ฟังคลิปเมื่อวานนี่
โอ้
ถ้าเพิ่นซื้อเป็นนี่เพิ่นสิถือตามเล่านะ เพราะว่าแต่หนูนี่ซื้อบ่ค่อยเป็น มีโชคแต่ไม่มีลาภซื้อแต่อัน 49 ไหมคะ
เลขเล่ามันออกหยังวะเนี่ยเลขเล่า
มันออก9498ไง
โอ้ 9498
หนูน่ะซื้อ 49แต่หนูไม่กลับไง มันออก94ไง9498ไม่กลับ ก็เลยโอ้ย คนซื้อบ่เป็นเนาะมีโชคแต่บ่มีลาภค่ะหรือว่านี่อุตส่าห์
เอามันยังมีเลข
อัน อุตส่าห์อันท่องคาถาน้องอุ๋งอิงเด้อุ๋งอิงอุ๋งอิงซอยแม่ได้เด้อให้แม่ได้พินแล้ว
วันที่ 16 มีอยู่
ให้แม่ถือเลขได้เด้อให้แม่มีโชคมีลาภแต่ว่ามีโชคแต่ลาภยังบ่ทันมาค่ะเออมันสิไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ละแม่นบ่
มันมียังมีวันที่16อยู่พี่น้อง
เออมันสิมีวันที่16นี่ละโอ้ย
อ่ะเบิ่ง
เสียดายคัก
เลขแบงค์500ของพ่อกันชัยเพิ่น776ครับพี่น้อง7762192 7762192บัดนี้มันมีเลขที่เกี่ยวของกันเนี่ย1968ตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง1968 168 199 192 249 3015เยอะแยะครับพี่น้อง ไผมีดวงมีโชคมีลาภกับพากันเอาครับพี่น้อง
ไผมีดวง คือจังอันนี้ล่ะน้องเขาอุตส่าห์เอาดวงมาเอาโชคมาให้ก็ยังบ่ได้อยู่อุตส่าห์ท่องคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงซอยแม่ได้เด้อน่ะที่ว่ามื้อวานนี่เป็นคลิปที่ได้พิมพ์มาน่ะค่ะตัวเนี้ยที่ได้มาน่ะ มันไม่มีเบอร์โทร มันไม่มีเบอร์โทร คิดว่ามันสิบ่ได้แล้วล่ะขอไป3รอบแล้วค่ะ3เดือนกว่าละคิดว่าคงจะไม่ได้ละ มันอยู่ๆมันก็มาไหมค่ะ ขอไปวันที่26เนาะ ประมาณแค่10กว่าวันมันมาฮอดบัดนี้ ก็เลยว่าโอ้ยมาเปิดเป็นเลขโอ้ยเลขท้ายมันเป็นพ.ศ.เกิดน้องอุ๋งอิ๋ง49แม่นบ่ก็เลยซื้อแต่49ตรงๆแล้วบ่กลับโอ้ย ตับแตก
มันยังมีอีกครับพี่น้องบ่ต้องห่วง
อาจจะเป็นโชค
โชคเรามันอาจจะยังไม่
รัฐบาลก็ได้
ถึงเราก็พยายามซื้อลอตเตอรี่ไว้
โชคอาจจะไม่ถึง
มื้อนี้โอ้
มื้อนี้แสดงอยู่ไสคะ
แดงอยู่สระบุรีครับเขาเอิ้นว่า
โอ้ตอนไหนสิมาขอนแก่นบ่มีเลยเดือนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้บ่มีขอนแก่นบ่มี
เดือนนี้บ่มาขอนแก่นเลย อยู่ไกลโพด
นะครับ พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง แสดงอยู่ที่ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะสวนน้ำดีดีปาร์คครับพี่น้องสวนน้ำดีดีปาร์ค เอากับพากันไป เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อแลงไปให้กำลังใจ FC ที่อยู่ใกล้ๆครับอยู่แถวสระบุรีนะครับสระบุรีใกล้ๆเขตติดต่อกันเนี่ยแถวๆนั้นนะฮะสวนน้ำดีดีปาร์คนะครับตอนนี้เวทีก็ เฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องตอนสิแล้วแล้วครับ ไปให้กำลังใจกันหลายๆครับ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี หนองแคจังหวัดสระบุรีสวนน้ำดีๆปาร์คครับพี่น้องอย่าลืมเลยครับพี่น้องเด้อ มื้อแลงครับไปให้กำลังใจครับ
อยู่อัน
คือนี่อยู่แถวคลองหกดิ
แต่ก็ คลองหก
คลองหกรังสิต
ปะทะพี่ลำไยนะ
โอ้ย
<laughs>
รุ่นน้ำเอาแต่แห้งเป็นอยู่บ้านกับเบิงกับพี่น้องรุ่นซอยน้องอุ๋งอิ๋ง
เนาะ
ภาวนา อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงให้คนมาเบิงน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆเด้
คาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง
คาถาอุ๋งอิ๋ง หลังจากลำไย แสดงจบคนกำลังมาสาวน้อยเขาเต็มเลยครับพี่น้องเมื่อคืนนี่
อืม เพราะว่าลำไยอันเลิกทุ่มหนึ่งบ่ได้พร้อมกันเนาะ
มันมาพร้อมกัน
บ่ได้พร้อมกัน
ตอนแรกก็นึกว่าโอ้ยถ้าแสดงพร้อมกันนี่หมู่หรือจ่าเด้องานนี้แต่เนาะ น้องอิงก็น่าลายอยู่เด้ตอนต้นๆช่วง check sound นี่บ่ทันมีคนเด้ เพิ่นมาส่องเบิ่งอยู่หน้าเวทีด้วย จังได๋สิมีคนมาบ่น้อใจเต้นตุ้มๆต่ำแต่ สุดท้าย อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง
อืม
เหตุผลเพราะหยังมาติ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนมีบุญมาเกิดเด้พี่น้อง เป็นหยังบ่วางสิ เคยเห็นบ่ มีนักร้องคนใดแน่ ที่ไปแสดงแล้วก็มีคนมาถ่าเอาเงินให้พี่น้อง เข้าแถว
เก็บเอา เก็บเอาเก็บเอาเนาะป่านเก็บเห็ดเลยเนาะ
มีคนมาถ่าเอาเงินให้ครับพี่น้อง
อืม
มีคนเดียวในโลก นะขนาดกำนันแกะ เนาะมื้อนั้นเพิ่นแสดงอยู่ ห้างเยสเด้ กำนันแกะมา ยืนเบิ่ง โอ้ บุญบุญว่าซั่นว่าเพิ่นว่า คนมีบุญมาเกิดบุญกุศลที่เคยทำมาก่อน กำนันแกบอกว่าถ้าเป็นกำนันแกเนี่ยเป็นคนจัดงานเนี่ยโอ้ยเสียเสด็จเงินนี่ครับ ต้องเฮียออกคนเด้ยังค่อยได้อันนี้น้องอิงมาปั๊บเนี่ยคนมาถ่าแล้วครับพี่น้อง คนมาถ่าเอาเงินมาให้
เป็นบุญเนาะน้องคนมีบุญ
เป็นบุญกุศล เพราะฉะนั้นไทเฮากะ ซอยทำบุญนำกัน นะครับวันที่ 31 ธันวาเนี่ยนะครับที่บ้านหนองคู
อืม
พ่อเอก เพิ่นพิมพ์บัตรให้หมดประมาณ 4,000 ใบครับพี่น้อง
โอ้
เป็นบัตรเนี่ยก็ เป็นสกสในตัว ด้านหลังของบัตรนะครับเป็นลายมือของน้องอุ๋งอิ๋งอวยพรให้ พ่อแม่ FC ทุกคนนะครับให้มีโชคมีลาภให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง นะครับ ซื้อเฮาซื้อบัตรตัวเนี้ย พอเอกส่งให้ถึงบ้านเลยครับบัตรละ
อืม
120 บาทรวมค่าส่งเรียบร้อย
ส่งฟรีใช่ไหมอ๋อส่ง
รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วครับบัตรเนี่ยเป็นสกสเก็บไว้เป็นที่ระลึก เป็นการทำบุญร่วมกับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกแม่หน่อยเพราะว่า เงิน จัดงานในครั้งนี้นะฮะจัดงานในครั้งนี้เพิ่นสิแบ่งเป็น3ส่วนครับพี่น้อง ส่วนแรกก็คือ เป็นถวายวัดนะครับวัดบ้านหนองคูส่วนที่2ก็คือให้โรงเรียนบริจาคให้โรงเรียนส่วนที่3ก็หาบริจาคให้รพสตครับ ก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมประจำตำบลอันนี้ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล3ส่วนครับพี่น้องเพราะฉะนั้น
อย่าลืม
ใครมีโอกาสก็ไปเขาดาว ที่บ้านหนองคูบ้านหนองอิงครับ ที่จอดรถเยอะแยะ ตรงไฮตรงหน้าเนี่ยกลางเต็นท์นอนได้สบายเลย
ถ้าบ่มีอันโอกาสได้ไปก็ ซื้อบัตรเนาะค่ะเนาะซื้อบัตรเนาะ
ซื้อบัตรครับซื้อบัตร มันสิหมดก่อนเด้พี่น้องเพราะมันมีแค่ 4,000 ใบเท่านั้นเองนะ
เริ่มขายหรือยังคะ
เริ่มขายแล้วครับตอนนี้
โอ้ ต้องได้ซื้อบัตร
เริ่มขายมาแล้วนะครับ
เอา
เริ่มขายแล้ว
โอเคเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มา เว้า <laughs> นิดๆหน่อยๆมาถามข่าวว่ามีคนถูกบ่น้อ
เลขครับ อย่าลืม
หมู่บ้านนี่ซั่นดอก
มันยังมีวันที่ 16 นี้
วันที่ 16 อย่าลืมเด้อค่ะ
แล้วก็วันที่30เลขชุดเนี่ยตามเลยครับพี่น้อง776 2192 168 199 192 1968 249 30แล้วก็ 15
หลายตัว จ้าโอเคค่ะ
เอานะ
ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า